บางครั้งเวลาเราสร้าง element ขึ้นมานะครับ แล้วก็กำหนดความกว้างความสูงให้เขา แต่ว่า content ที่อยู่ด้านในของตัว element ตัวนั้นเนี่ย มันมากกว่าหรือว่ามันเกินกว่าพื้นที่ที่มันถูกกำหนดไว้นะครับ มันก็เลยจะแสดงผลออกมาในรูปแบบที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะ เพราะว่ามันไม่มีตัว element ตัวไหนมาต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด element ตัวถัดมาที่เป็นตัว เอช หนึ่ง เนี่ยให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ คือถ้าเรามีตัว element อีกตัวมาต่อนะครับ มันก็เลยอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้ property ที่ชื่อว่า overflow ได้นะครับ ซึ่ง property overflow นะครับ มันจะใช้ได้แค่กับตัว block กับตัว inline block element เท่านั้นนะครับ เพราะว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับความกว้างกับความสูงของ element ได้ถูกไหม เพราะว่าถ้าเป็น inline เนี่ยมันปรับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว overflow ตัวแรกนะครับ property value ตัวแรกเนี่ยจะเป็น visible นะครับ visible เนี่ยจะเป็นค่า default ของมันนะ ก็คือมันจะอนุญาตให้ข้อความหรือว่า text ที่มันเกินออกมาจากพื้นที่ของมันเนี่ยสามารถแสดงผลได้นะครับ ก็จะออกมาในรูปแบบที่เราเห็นนี่แหละนะ ก็คือมันจะเกินออกมานะครับ แล้วก็มาบังตัว element ถัดไป ซึ่งมันไม่ดีถูกไหม อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็น hidden นะครับ เวลาเราใส่ property value hidden เข้าไปนะครับ มันจะทำการตัดข้อความที่มันเกินออกมานะครับ ตัดให้มันหายไปเลยนะ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยคือมันไม่ไป overlap กับ element ตัวถัดมานะครับ แต่ว่าข้อเสียเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่า text หรือว่าข้อความตัวนั้นเนี่ยมันจะสำคัญขนาดไหนใช่ไหมอยู่ๆจะไปตัดเขาออกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตัว hidden เนี่ยมันก็อาจจะ work กับไม่ work ในบางกรณีนะครับ เดี๋ยวถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นการใส่ property value เป็น scroll นะครับ เวลาเรากด save นะครับ เราจะเห็นว่าเขาสร้าง scroll bar ขึ้นมานะครับ ตัวทางด้านขวาเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น scroll bar ในรูปแบบของแกน y นะครับ ก็คือแนวตั้ง ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า scroll bar ในรูปแบบของแนวนอนที่เป็นแกน x นะครับ ซึ่งปกตินะครับ ถ้าเราจะเขียนให้มันเต็มๆเนี่ย มันจะเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือมี scroll อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ด้านหน้า ซึ่ง scroll ตัวแรกเนี่ยเป็นของแกน x ด้านล่างนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะให้เขาโชว์แกน x นะครับ เราก็แค่ใส่ตัว hidden เข้าไป แล้วก็แกน x ตรงนี้เนี่ยมันก็จะหายไปละนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งถ้าผมไม่อยากจะให้มันโชว์ scroll bar ทางด้านขวานะครับ ผมก็มาใส่ hidden ตรงนี้นะครับ มันก็จะโชว์แต่ scroll bar ที่อยู่ด้านล่าง แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มันโชว์ทั้งสองอันเนี่ย เราก็มาใส่ scroll ทั้งสองอันเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีค่าเท่ากันกับการที่เราใส่ scroll bar อันเดียวนะ ก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวข้อความเนี่ยมันก็จะไม่หายไปซะทีเดียวนะ มันก็จะถูกยัดแล้วก็สร้างตัว scroll bar ขึ้นมาแทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นการใส่ overflow ในรูปแบบของ auto นะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัว scroll bar เมื่อกี้นะครับ เขาก็จะทำการคำนวณให้เรานะครับ ว่ามันควรจะใส่ scroll bar ด้านไหนบ้างนะครับ อันนี้คือเขาก็กำหนดมาให้เราทั้งสองค่าเลยนะครับ อันนี้เป็นการจัดการนะครับข้อมูลที่มันเกินออกมาเนาะ ก็เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ ว่าเราจะใช้ overflow ในรูปแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย